อย่ามาเชฟอะเชฟหน้าไม่ล้างมาทำกับข้าวให้แม่กินนะ เพราะนั่นคือความจริงนะเพื่อนค่ะ อ่อมนี้จะใส่น้ำพอ เอาเจาะ เอาเจาะนี่คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้บีดจะมาทำอาหารอีสานค่ะ เพื่อนๆค่ะ บีดไม่ได้ชำนาญมากมายนะคะ แต่ว่า บีดก็จะมาทำค่ะ เพราะว่า ด้วยความจำเป็นนะคะ นี่ถามแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงมาเอาเครื่องปรุงเอาอะไรมานะคะ พอดีแม่มาพักอยู่ด้วยค่ะช่วงนี้ แกงอ่อมหอยขม อันนี้แกะมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ให้แม่ค้าแกะนะคะ แม่เป็นคนแกะนะคะ ต้มแล้วก็แม่แกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บีดแลบใส่ ตู้เย็นไว้ตอนคืนนะคะ ตอนเย็นเมื่อวาน แล้วก็จะมา ตอนเช้านี้จะมาแกงอ่อมนะคะ ผักที่ใส่ก็จะมี ผักชีลาวใบแมงลัก แล้วก็ใบชะพูแม่ไปเก็บข้างบ้านมาให้นะคะ อันนี้เป็นมะระแม่ก็ไปเก็บมาให้เรียบร้อย เพราะว่าอะไร แม่อยากกิน แม่อยากกินแม่ต้องเป็นคนเก็บมาให้ค่ะ เหลือแต่ไคร้อยู่ต้นเดียว <laughs> นี่ก็เป็นกระเทียมค่ะแต่บีบใส่กระเทียมแค่กลีบเดียวนะคะ อันนี้หัวหอมพริกก็จะเอาพริกแบบนี้เลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่วน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ ผงนัวแล้วก็พริกแล้วก็เกลือนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะอันนี้บีต้องบอกว่า บีใส่ชุดนอนเลยนะคะนี่คือชุดนอนบีเลยเพราะว่า บีต้องรีบทำนะคะ อันนี้บีขอเด็ดใบมะระแล้วก็ขอคุยไปด้วยนะคะ บีต้องรีบทำเพราะว่าแม่ทานข้าวแต่เช้านะคะ คนที่ต่างจังหวัดเนี่ย จะทานข้าวแต่เช้าบีรู้นะคะ แต่ว่าบีเนี่ยเป็นคน ที่ทาน อาหารว่างนะบีจะทานประมาณ 11 โมงนะบีจะไม่ค่อยทานข้าวเช้านะคะ ก็เลยต้องรีบมาทำให้แม่ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ขอเด็ดใบมะระก่อนนะคะ ใบมะระนี่เขาจะ มีลูกติดมาด้วย ใบมะระนี่ก้านเขาจะแข็งนะคะ ก้านเขาจะแข็งบีคิดว่านะ ไม่ควรเอาใส่นะ และคนแก่น่าจะทานยากนะคะ มีลูกเขาติดมาด้วย มะระขี้นกค่ะ หลังบ้านต้นนั้นล่ะค่ะ ต้นที่บีเคยถ่าย อย่าว่าเชฟนะคะ บอกว่าเชฟ <laughs> อย่าว่าเชฟอะเชฟหน้าไม่ล้างมาทำกับข้าวให้แม่กินนะ เพราะนั่นคือความจริงนะเพื่อนค่ะ โกหกหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวบีขอเวลาโขก สามของสามอย่างนี้รวมกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ บีโขก3อย่างพอบุบแล้วนะคะเดี๋ยวบีก็จะมาหั่นตะไคร้นะคะ อย่าว่าบีดนะคะ บีอาจจะทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้เขาทำแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ถามแม่ เอาลงไปปั๊บนี่ ก็จะโขกตะไคร้กับ หัวหอมอีกทีนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะบีดเอาแค่นี้นะคะบีดจะโขกพอหยาบเท่านั้นนะคะ ไม่โขกละเอียดนะคะโขกแค่นี้ เอาใส่กระทะเลยปั๊บนี่ ใช้กระทะทำนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อันดับแรกบีขอใส่ น้ำลงไปสักนิดนึงนะคะ อ่อมนี่จะใส่น้ำพออะไรนะ อ่อมนี่จะใส่น้ำพอ เอาเจาะ <laughs> เอาเจาะนี่คือ ใส่น้อยๆใส่แบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ใส่เครื่องปรุงที่เราโขกมีหอมตะไคร้พริก อันนี้เนื่องจากเป็นหอยที่ ซื้อมานะคะแล้วก็แม่มาต้มแล้วก็แกะ แล้วบีบแกะให้บีดก็เลยใส่แหลบใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ เป็นหอยขม ตัวไม่ใหญ่นะคะเพื่อนขาตัวเล็ก บิดคิดว่าถ้าเอาหอยใส่ทันทีเลย หอยนี่น่าจะเหนียวบิดคิดว่าแบบนั้นนะ บีดยังไม่ใส่นะคะบีดจะใส่เครื่องปรุงก่อนแล้วก็ใส่น้ำพอ ใส่น้ำอ่อมพอเอาเจาะก่อนนะคะ <laughs> ถ้าบีดทำไม่เป็นก็ ต้องอย่าว่าบีดนะคะเพราะว่าบีดถ้าเพื่อนอีสาน เพื่อนที่อยู่อีสานน่ะถ้าบีดทำไม่เป็นก็ ต้อง อย่าว่าบีดนะคะว่าเพราะว่าบีดก็ทำไม่เป็นจริงๆนะ บีดจะใส่เกลือลงไปสักปลายช้อนชานะคะปั๊บนี่ อันนี้ น้ำปลาร้านะคะ ต้องเน้นนัวใช่ไหมคะอาหารอีสาน น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลา ฟิชซอส แล้วก็ผงปรุงรสนะคะผงนัวนี่ประมาณไม่ถึงช้อนชานะคะนิดเดียวเอง ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย นี่ แล้วก็คนค่ะ คนให้เครื่องปรุงให้กลิ่นหอมๆก่อนนะคะ หอมแล้วหอมหอม ขั้นตอนนี้เดี๋ยวบีจะชิมก่อนนะ โอ้ my god คุณผู้ชม นัว อร่อยได้ที่เลยอ่ะ ทำไมมือบีดแม่นอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ แม่บอกว่าถ้าชิมได้ที่แล้ว แม่บอกว่าให้ใส่ผักนี้ลงไป อันดับแรกต้องให้ผักแบบนี้เปื่อยนะคะ แม่บอกอ่อมหอยถึงจะมีรสชาติแม่บอกเนาะ เนี่ย ให้ผักรวมที่บีหั่นไว้นี่ค่ะ มีใบแมงลัก มีต้นหอม ใบแมงลัก ผักชีลาว แล้วก็ใบชะพู ทำไมบีถึงไม่ใส่หอยเลยบีคิดของบีเองว่าหอยนี่เขาจะเหนียวนะคะ ถ้าเราใส่เร็วเพราะเราต้มสุกแล้วนะคะ เราปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักที่เราใส่ไปครั้งแรกเริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้บีจะใส่ทีหลังเพราะว่าแม่บอกว่าต้องใส่ทีหลังใส่แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่ามะระเนี่ย เขาจะมีรสขมนะคะ บีใส่แบบนี้แล้วบีจะใส่หอยลงไปเลยค่ะ อันนี้บีปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่หอยขมลงไปเลย กะว่าต้องให้พอดีนะคะ ใส่หอยขมลงไปแล้วก็บีก็จะใส่เนี่ยน้ำก็จะพอดีเลยค่ะ น้ำจะพอคลุกคลิกนะคะ ข้าวคั่วที่บีเตรียมไว้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ข้าวคั่วลงไปน้ำก็จะมีความนัวแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะคะ นี่ อุ้ยน่ากินมากค่ะเพื่อนค่ะ บีไม่เคยทำแต่ทำไมถึงทำออกมาได้น่ากินอย่างนี้ <laughs> ชมตัวเอง ต่อไปบีก็จะใส่เนี่ยค่ะ ใส่ใบมะระใส่ใบมะระแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ปั๊บ ใบมะระขี้นกนะคะ ปิดไฟเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอ่อมหอยขมของเรานะคะ บีจะตักใส่ชามนี้นะคะปั๊บ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงอ่อมหอยขมอาหารอีสานบีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ